สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้ มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ย้ำนะครับเพื่อนๆ ห้า ตัวเน้นนี้คือตัวที่บอลโอเคจะนำไปลงทุน เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตามทั้งหมด ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นไม่ชอบตัวไหนก็ปล่อยผ่าน นะหรือว่าไม่เชื่อเลยก็ได้นะ ฟังเป็นข้อมูลรู้ไว้ใช่ว่าจะมาแบกหาม เกมคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่าง เรอัลโซซิดาดกับเบียเรอัล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป เรอัลโซซิดาดกับเบียเรอัล ศึกลาลิกาสเปน แข่งขันกันตอนตีสาม เรอัลโซซิดาดต่อครึ่งควบลูกลบสิบ เรอัลโซซิดาดกับเบียเรอัล ถ้าเราพูดถึงเรื่องของชื่อชั้นทีม ต้องต้องเป็นทางเบียเรอัลที่ดูดีกว่า เหนือกว่า แต่ถ้าเราดูจากอันดับและคะแนนในตาราง เขาจะบอกว่าเรอัลโซซิดาดดีกว่าเหนือกว่า เพียงแต่ก่อนมาเจอเจอกันเกมนี้มันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูนะตาม step ตาม step ว่ากันไป ทั้งพื้นฐานทั้งของข้อมูลของพูลของแฮนดิแคป นะบทสรุปจบตรงไหนปะ เริ่มต้นตารางลีกเหมือนเดิม ตารางลีกครับ ทีมไหนโชว์ความดีอยู่หัว ทีมไหนโชว์ความแย่อยู่ท้าย ขึ้นขึ้นลงลงก็อยู่กลางๆตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เรอัลโซซิดาดคือทีมอันดับที่หก ของตาราง มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ก็คงต้องใช้คำว่าพวกเขาเป็นทีมอันดับที่หนึ่งในกลุ่มสอง ถามว่าอันดับที่หนึ่งในกลุ่มสองคืออะไร คือกลุ่มแรกเนี่ยมันมีคะแนนเกือบแตะห้าสิบกับห้าสิบ นะผมไล่ตั้งแต่อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ห้าปิดท้ายคือแอตเลติกบิลบาโอ แล้วมันก็จะมีคะแนนห่างทิ้งช่วงเลย ก็คือบิลบาโอกับโซซิดาดนี่แหละ ห่างกันเก้าคะแนน เพราะนั้นเรอัลโซซิดาดคือทีมอันดับที่หนึ่งในกลุ่มสอง นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ยังไล่เลียงแย่งช่วงชิงอันดับที่หกกัน โดยที่มีทีมอย่างเรอัลเบติส มีทีมอย่างบาเลนเซีย ลาสพัลมัส หรือแม้กระทั่งเกตาเฟ่นะประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นทีมในกลุ่มที่ดูแล้วเรื่องของพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลืมไปได้เลย ลืมไปเลยนะ เรอัลโซซิดาดฤดูกาลนี้อาจจะได้ลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ฤดูหน้าคงฤดูกาลหน้าคงไม่คงยาก เป็นไปได้ยาก นี่คืออันดับที่หกเรอัลโซซิดาด ส่วนบียาร์เรอัลนี่โอ้โหหลุดวงโคจรไปเลย จริงๆเนี่ยพวกเขาน่าจะวนๆเวียนๆอยู่อันดับสี่อันดับห้าอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้หล่นมาอยู่ครึ่งตารางล่างอันดับที่สิบสาม มีอยู่ยี่สิบหกคะแนน บอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย อาการนี่ถึงขั้นระดับที่ว่าลุ้นหนีตกชั้นเลยนะบียาร์เรอัลเนี่ย ตอนนี้ดีขึ้นดูดีขึ้นนิดนึง ตรงที่สามารถใช้คำว่าลอยตัวได้ ลอยตัวได้คะแนนอาจจะไม่ห่างจากโซนท้ายมากมายนัก แต่ก็อุ่นใจได้และก็มีทีมที่ขั้นกลางหลากหลายทีมอยู่ นี่คือบียาร์เรอัลนะครับ อันดับที่หกเจอกันอันดับที่สิบสามครับ นี่คือสถานการณ์ในตารางลีก และอาร์เซนอลกับบียาร์เรอัลนะครับ มาด้านผลงานกันบ้าง มาด้านผลงานห้าเกมหลังสุดของเรอัลโซซิดัด ปรากฏว่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง คงต้องยอมรับว่านี่คือส่วนหนึ่งที่เหตุผลทำให้เรอัลโซซิดัด หมดลุ้นที่จะไต่ขึ้นไปอยู่ในกลุ่มนำในเรท คะแนนเกือบแตะห้าสิบเนี่ย เพราะจู่ๆเรอัลโซซิดัดมันก็ drop ลงไป เล่นตกลงไป หาชัยชนะได้ยากมีแต่เสมอกับแพ้ เกมล่าสุดเนี่ยบุกเอาชนะมายองกาได้ สองหนึ่ง เนี่ยถ้าคู่แข่ง ไม่โดนใบแดงนี่ก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะสำหรับเรอัลโซซิดัด และแน่นอนครับเมื่อผลงานมันทรงๆซุนๆแบบนี้ การลงทุนก็ย่อมจะขาดทุนเป็นธรรมดา กำไรทั้งหมดเกมครึ่งแต่ขาดทุนไปสองเกมครึ่งหักลบกลบหนี้แล้วก็เข้าเนื้อเต็มๆ เพราะนั้นด้านผลงานก็ไม่ค่อยดี ด้านการลงทุนก็ไม่ค่อยดีนะสำหรับเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัด ในขณะที่บียาร์เรอัลครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสี่ มันดีตรงไม่แพ้ใครเลย แต่มันแย่ตรงที่ชนะเกมเดียว แต่มันก็มีความตลกร้ายอยู่นะ เกมเดียวที่บียาร์เรอัลชนะได้คือการบุกเอาชนะบาร์เซโลนา ทีมยักษ์ใหญ่ไฟกระพริบ แต่ที่เหลือเจอทีมดูแล้ว ชั้นทีมอ่อนกว่า มายองกาคานิสอาราเบสเกตาเฟ่ที่แกชนะไม่ได้เลย มีแต่เสมอ จะบ้าตาย มีบาร์บาร์เซโลนาคงคิดนะ แม่มึงนี่ก็เก่งแต่กับกูเนี่ยนะ การลงทุนก็แย่เช่นกัน กำไรเกมครึ่งขาดทุนสองเกมครึ่ง หักลบกบหนี้แล้วก็เข้าเนื้อ ควักเนื้อ เพราะนั้นทั้งสองทีมเนี่ยมองเลยว่าผลงานไม่หนีกันเท่าไหร่เลย ไม่หนีกันเท่าไหร่ ออกลูกเสมอบ่อย ออกลูกชนะยากประมาณนี้ การลงทุนก็ขาดทุนทั้งคู่ การเจอเจอกันก็ก้ำกึ่ง โซซิดาชนะสามครั้ง บียาร์เรอัลชนะสองครั้งนะ ก้ำก้ำกึ่งกึ่ง จะมีเพียงเหลื่อมล้ำไปบ้างคืออันดับและคะแนนในตารางที่มีความห่างกันอยู่ไม่น้อย ไม่น้อยนะหกกับสิบสาม แต่ภาพรวมมาดูสูสีนะ เราโยกมาดู ตัวพูตัวแฮนดิแคปกันบ้างจาก เจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู พวกเขานั้นไม่เชื่อใจเรอัลโซเซดัด ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัด แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเชื่อใจบียาร์เรอัล เพราะปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนบียาร์เรอัล ช่องเจ้าบ้านไม่กลัวแต่กลัวช่องทีมเยือน และที่ตามมาไม่ห่างก็คือช่องเสมอ ที่มีการปรับราคาลดลงสี่ต่อหนึ่ง นะสี่ลดลงหนึ่งเพิ่มขึ้น แสดงว่าในตัวพูนะเจ้าทั้งห้ารายมองว่าเกมคู่นี้ ไม่มีอะไรแล้วบุกชนะก็เสมอนะ แต่ที่แน่คือพวกเขาไม่เชื่อว่าเรอัลโซเซดัดจะชนะได้ในเกมนี้ ก็ไม่รู้ว่าไปมั่นใจอะไรหนักหนา แต่ท่านถามบอลโอเคเนี่ยไอเหลี่ยมเสมอเนี่ยน่าสนใจสุด นะในสายตาน่าสนใจสุด เพราะว่าสองทีมนี้ตอนนี้เกมรุกไม่คมทั้งคู่ แต่เกมรับยังมีความเหนียวแน่นอยู่ แล้วก็ลักษณะการเล่นเหมือนจะเน้นตั้งรับและดักโต้ทั้งคู่เหมือนกันอีก ไม่รู้ว่าเกมนี้ใครจะบุกใส่ใครนะ ยังงงๆ ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาและโซดาต่อครึ่งควบลูกก็ถือว่าต่อแพง และเหรียญนี้เจ้าทั้งห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และดูเหรียญที่ปรับนี่ครับสองกว่ากว่า ราคาเดิมเนี่ยร้านโซดาต่อครึ่งควบลูกลบสิบนะ แต่ด้วยการปรับขึ้นไปทะลุเลขสองเนี่ย มันควรจะปรับเป็นครึ่งควบลูกลบห้า ในขณะที่บอลรองบียาร์เรอัลก็ถูกปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้จากเจ้าทั้งห้าราย เกมนี้เจ้าเชื่อใจบอลรองอย่างบียาร์เรอัล ว่าจะชนะได้เสมอได้จะชนะราคาได้ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่เป็นรองแค่เรื่องเดียวคือเรื่องอันดับและคะแนนในตารางที่ห่างกัน ที่เหลือหนูดีหนูดีสูสี จึงขอเลือกสวนรองครับ สวนรองบียาร์เรอัลครับบอลโอเคเลือกที่จะรองบียาร์เรอัลครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุดสิบดาวครับมองว่าพวกเขาจะไม่แพ้กลับออกมา ตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่สามใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับสวนรองบียาร์เรอัล ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ